บัดนี้ก็ถึง ฤดูการออกพรรษาแล้ว ยังพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันออกพรรษาภาวนา เราผู้มีศรัทธา ทั้งพระทั้งเณรทั้งแม่ชี ก็ได้พากันมา นุ่งขาวห่มขาวรักษาศีลแปด พระก็รักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด สามเณรก็รักษาศีลสิบ ก็ขอให้พากันทบทวนดูว่าการที่เรา บวชเข้ามารักษาศีลดังกล่าวนั้นนะ ตลอดพรรษานั้นศีลเรา บริสุทธิ์อยู่ไหม หรือว่ามันขาดมันด่างพร้อยอย่างไรบ้าง ให้ประมวลมาดู เมื่อ ยังขาด ตกบกพร่องอะไรอยู่ก็ชำระสาสางซะ วันนี้ก็เป็นเว้นวันพรุ่งนี้ ก็จะเป็นวันออกพรรษาภาวนา ก็วันภาวนาก็คือวันอุโบสถนั่นเอง แต่ท่านใช้คำภาวนา แทนอุโบสถ ไม่มีการสวดปาฏิโมกข์ แล้วก็มีการภาวนาซึ่งกันและกัน บรรดาที่เรามาบวชอยู่ร่วมกัน หากได้เห็นความบกพร่องอะไร ของกันและกันไม่ดีไม่งามอย่างไรแล้ว ก็ขอตักเตือนได้คำภาวนานั้นนะ เราจะไม่ถือตัวถือตนยอมให้เพื่อน ภิกษุสามเณรตักเตือนได้ แม้แต่เป็นสามเณรถ้าเขา เป็นคนดีเขาเห็นความประพฤติของเราบกพร่อง เขาว่ากล่าวตักเตือนเราก็ควรฟัง ไม่ควรจะไปถือ เนื้อถือตัว ว่า เรา เป็นผู้ใหญ่แล้วผู้น้อยจะมา สั่งสอนนี่ไม่สมควรอย่างโน้นอย่างนี้แล้วก็โกรธ ไม่ถูกต้อง ทางที่ดีแล้วเราต้องยอมหมด สมณเณรน้อยตักเตือนเราก็ฟัง ถ้ามันผิดอย่างที่เขาว่านั้นเราก็ยอมละทิ้งไปซะ มันก็เป็นแสนมันก็เป็นในสมบัติอันดีเหลือเกินนะมีผู้มา ชี้ขุมทรัพย์อันดีให้ สิ่งใดที่ไม่ดี เราก็จะได้สละมันออกไป เราเอาแต่ความดีเท่านั้นนะ ความชั่วเราไม่เอาเพราะฉะนั้น เมื่อใครมาชี้ว่าคุณทำชั่วอย่างนี้นะ แต่นี้ถ้าเราพิจารณาตัวเองเอาชั่วจริงแล้วก็ยอม ยอมละ แล้วไม่ยอมทะเลาะวิวาทกับผู้บอกนั้น ควรจะยกมืออนุโมทนากับเขา แสดงความขอบคุณดกขอบคุณเขา ค่าที่เขาชี้ความบกพร่องให้เรา ถ้าหากว่าเราพิจารณาดูแล้ว เห็นว่าตัวเราไม่ผิด เขาอาจจะมองเราเข้า ผิดไป เขาจะเห็น เรา ในแง่ ใดแง่หนึ่งแง่ความไม่พอใจ แล้วก็ปั้นเรื่องขึ้น ยกโทษเอาก็มีบางคนนะ <coughs> ชอบอิจฉาริษยาผู้อื่น บุคคลเช่นนั้นเราคนดีควรก็ให้อภัย ถ้าเราไม่ให้อภัย เราตอบโต้ไปเราก็ชั่วเหมือนกัน ไม่มีดี นี่ให้เข้าใจ พระพุทธเจ้าทรงสอน อสาทุงสาธุนาชิเน เพิ่งเอาชนะความไม่ดี ของเขาด้วยการทำดีตอบ คติในทางพุทธศาสนาเป็นอย่างนี้นะ ให้พากันจำไว้ ไม่เหมือนอย่างทางโลก ทางโลกเขานั่น ถ้าใครทำมาทำไม่ดีพูดไม่ดีต่อ ก็ต้องสอนให้ทำไม่ดี พูดไม่ดีตอบโต้กันไป เราจะไปยอมให้เขาเหยียบย่ำฝ่ายเดียวไม่ได้ เราก็มีศักดิ์ศรีเป็นมนุษย์คนหนึ่ง อันนี้เป็นกิเลสของมนุษย์ประจำตัวมาแต่อเนกชาติ ในเมื่อมนุษย์ยัง ไม่บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษ ขั้นใดขั้นหนึ่งแล้ว ยังละไม่ได้กิเลสเหล่านี้นะ อืม เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นมนุษย์มันถึงได้ทะเลาะวิวาทกัน ไม่หยุดไม่หย่อน ก็เพราะเหตุนี้เอง อืม ดังนั้นเรา ผู้เป็นนักบวชผู้มาประพฤติธรรม เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเราก็ไม่ ถือสาหาความ ใครจะว่าอะไรเราก็อดทน อดกั้นเอาแล้วก็วางเฉย ไม่ตอบโต้ นั่นเป็นชัยชนะอย่างเป็นธรรม พระพุทธเจ้าสอนให้เอา ให้เอาชนะความ ไม่ดีของเขาด้วยการทำดีตอบนะ เอาชนะกันแบบนี้ในทางพุทธศาสนานะ ไม่ใช่เราจะไปเอาไปตามกระแสของโลกเขา ไม่ถูกต้อง โลกของเขามันเป็นอยู่นั่นเหตุนั้นเขาจึงได้เบียดเบียนกัน ฆ่ากันตายทุกวันทุกวันไม่ แห่งหนึ่งก็แห่งหนึ่ง เป็นอย่างนั้น ดังนั้นเราเป็นนักบวชนี่ เราเห็นโทษแห่งการเบียดเบียนกัน ข่าวของคนหมู่มากที่อยู่ร่วมกัน ดังนั้นเราจึงปลีกตัวออกมา จากบุคคลอันธพาลต่างๆพวกเบียดเบียนกันและกันเราไม่เล่นด้วยไม่สู้ แล้วนี้ออกมาบวช อยู่ในชมรมของนักบวชผู้ไม่เบียดเบียนกัน อืม นี่เขาให้เข้าใจความหมายนะ นี่แหละความหมายของการที่เข้ามาบวช เพื่อเว้นจากการเบียดเบียนกันและกัน คนที่เข้ามาบวชนี่ล้วนแต่เป็นผู้เบื่อหน่าย เห็นโทษแห่งความเบียดเบียน หมายความว่าอย่างนั้น เราจึงเข้ามาบวช เราไม่ต้องการสร้างกรรมสร้างเวรกับใคร แต่ถ้าบวชเข้ามาแล้ว ยังไม่อดไม่ทนต่อความกระทบกระทั่ง ยังแสดงกิเลสโมโหโทโสอะไรอยู่ เช่นนี้ กิเลสมันก็ไม่เบาบางจากจิตใจ เนื่องจากการบวชนั้นเลย เป็นคฤหัสถ์กิเลสอันนั้นก็มีอยู่ บวชเข้ามาแล้วก็ยังมีอยู่ยังสะสมมันไว้ เช่นนี้การบวชก็ไม่ได้รับอานิสงส์มากมาย ได้รับอานิสงส์น้อย ดังนั้นเมื่อเราเป็นนักบวชเราหวังอานิสงส์อันยิ่งใหญ่คือความบริสุทธิ์ใจความพ้นทุกข์ในสงสาร ดังนั้นใครจะมาพานทะเลาะเบาะแว้งเราไม่เอาทั้งนั้นเลย อืม ไม่เอา เมื่อเราไม่เอาแล้วใครจะมาทะเลาะเลยไม่มี เช่นอย่างเขาด่ามาเราไม่ด่าต่อแล้วมันก็หมดเรื่องกันไปเท่านั้นเองอ่ะ อันนี้มันเป็นเรื่องสักกายทิฏฐิ ความเห็นว่ากายเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา มูลเหตุใหญ่ รากเหง้าของมันอยู่ตรงนี้เองนะ ความสำคัญว่าขันธ์ห้ามีในตนตนมีในขันธ์ห้า อย่างนี้เคยเทศให้ฟังอยู่บ่อยๆอยู่นั่นเนี่ย อันนี้แหละเป็นมูลเหตุให้คนเราทะเลาะวิวาทกันโกรธกันเกลียดกัน มันคาอยู่ลูกนี้ เดินข้ามภูเขาลูกนี้ไม่พ้นเลย อืมเป็นอย่างนั้น ดังนั้นจงพยายามเดินข้ามภูเขา ลูกนี้ให้พ้น อย่าไปท้อถอยมันไม่เหลือวิสัยพระพุทธเจ้าจึงได้สอน ถ้ามันเหลือวิสัยไม่ บุคคลไม่สามารถจะรู้ได้พระองค์จะไม่นำมาสั่งสอนเลย เพราะว่ากายนี่มีอยู่แท้ๆ ทำไมจึงจะไม่มองเห็น แม้แต่ตาหนังเราก็ยังมองเห็นนั่นนะ มองตาหนังก็มองเห็นร่างกายนี่ มีแต่ทรุดโทรมลงไปเรื่อยๆไม่มีทางมันจะดีขึ้น มันจะสวยจะงามขึ้นไปไม่มีเลย อืม วันคืนปีเดือนล่วงไปท่วงไปเท่าไหร่ ร่างกายนี้ก็ทรุดโทรมไปเท่านั้นเท่านั้น อืม มันก็ยังเปล่งปลั่งอยู่แต่ อายุยังเยาว์ยังหนุ่มยังสาว ขนาด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ถึงยี่สิบห้าปี ระยะนี้แหละก็ยังหนุ่มกระซุ่มกระซวยอยู่ คันพอเลยนั้นไปถึงสามสิบสี่สิบปีไปแล้ว ลูกโฉมนมพันร่างกายอวัยวะบางส่วนก็หย่อนยานลงไป อืม อะไรอะไรก็ผิดปกติไปบ้างแล้วแต่ไม่มากเท่าไร คันย่างเข้าไปห้าสิบหกสิบไปแล้วเอาแล้ว ร่างกายส่วนไหนก็ชำรุดทรุดโทรมไป อืม ดังที่ทุกคนก็ย่อมรู้ตัวเอง มองดูตัวเองให้เห็น มันไม่ใช่ว่ามันจะอยู่คงที่ที่ไหน ไอ้การปฏิบัติอย่างนี้เนี่ยสำคัญมาก ให้พากันปฏิบัติพิจารณาบ่อยๆ เมื่อพิจารณาบ่อยๆก็จะ เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย ขึ้นมา โดยเฉพาะผู้ที่ยังเยาว์วัย อายุยังหนุ่มยังน้อย อันนี้เนี่ย มักจะหลงสำคัญว่าตนสวยตนงาม อยู่เสมอเสมอไป เป็นอย่างนั้น ดังนั้นไอ้กิเลสตัวนี้เราเราต้องระมัดระวังเต็มที่เลย อย่าปรุงอย่าแต่งมันขึ้นในใจ กจิตนี่นะเป็นผู้สำคัญผิดอ่ะ ดูผิวพรรณวันนะดูร่างกายสด สวดทรงเข้าไปแล้วโอ้เรานี่มันสวยงาม อืม น่าชื่นชมยินดี และเข้าใจว่าผู้อื่นมองเห็นเราก็จะรักใคร่เอ็น พอใจ ในรูปโฉมอันนี้ อันนี้ความคิดอย่างนี้นะอย่าให้มันมี ความเป็นนักบวชนะ ต้องระงับต้องมีสติ เพราะมันไม่เป็นความจริง มันสวยมันงามก็แต่ผิวนอกดังที่เคยพูดให้ฟังบ่อยๆ หรือไม่เป็นความจริงเนี่ยลองพิสูจน์ดูสินั่นนะ ก็มีแต่ผิวหนังข้างนอกนี่แหละหุ้มอยู่ มันก็ยังพอดูกันได้รูปร่างกายอันนี้นะ ถ้าลอกหนังนี่ออกแล้ว เฮ้ยเอาให้เป่าๆใครก็ไม่เอา ไม่ว่าแต่ขายแหละ เอาให้เป่าๆก็ไม่เอา มันเป็นอย่างนั้นความหลงของคนเรามีนิดเดียวเท่านั้นแหละ ถ้ามารู้อย่างว่านี่แล้วโอ้ ใครเราจะไปหลงไหลยินดีในรูปในกายนี่ เพราะว่า กายนี้ ถึงมีหนังหุ้มอยู่ แต่แล้ว เมื่อทำการทำงานอะไรไป เหงื่อไหลออกมาตามขุมขนนี่ มาติดแปะเปอะเปอะเปอะเปื้อนอยู่ใน หนังนี่ แล้วก็เปอะเปื้อนไปถึงผ้านุ่งผ้าห่มเข้าไป และถ้าหากว่าไม่ซักไม่นั้นทิ้งไว้วันสองวันสามวันก็ส่งกลิ่นแล้ว มีกลิ่นไม่ดีมาโดนจมูกเข้าไปแล้ว อืม ก็นี่เห็นได้ชัดๆอยู่แล้วนะนะ ดังนั้นการที่เรา มาปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเรียกในสติปัฏฐานสี่เนี่ยนะ สติกำหนดพิจารณากาย เป็นอารมณ์ว่ากายนี่ก็สักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเรียกกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ก็พระองค์สอนอย่างนี้กับ ความมุ่งหมายเพื่อให้มีสติกำหนด ดูร่างกายนี้ความเคลื่อนไหวของร่างกายนี้ อยู่เสมอไป มันเป็นอย่างไร มันเคลื่อนไหวแล้วมันเป็นอย่างไร อาการของร่างกายเป็นอย่างไร อย่างที่ว่าให้ฟังมาแล้วนั่นนะ มันก็เป็นความจริงอย่างนั้นแหละ ลอกหนังนี่ออกแล้วมันก็มีแต่น้ำเลือดน้ำนอง น้ำเหลืองไหลเยิ้มทั่วร่างกายนี่ ใน ท้อง อันเป็นที่อาศัยเป็นที่ อยู่ของ อวัยวะต่างๆเป็นหัวใจเป็นตับเป็นไตเป็นปอด เป็นไส้น้อยไส้ใหญ่ อะไรต่างๆที่อาศัยอยู่ในโครง มีซี่โครงหุ้มอยู่
Keep their
เหล่านี้นะ
no
ล้วนแต่เป็นของไม่สะอาด เป็นของสกปรกทั้งนั้นเลย อาศัยหนังหุ้มอยู่เฉยๆดอกเราจึงมองไม่เห็นสิ่ง โสโครกในร่างกายอันนี้ อย่าทั้งไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนอีกด้วย เมื่อสิ้นลมหายใจแล้วจิตวิญญาณ ออกจากร่างนี้ไปแล้ว
Now
ทิ้งไว้บนดินสักสองสามวันก็ขึ้นอืดแล้ว ส่งกลิ่นแล้ว
a minority
มีกลิ่น เหม็นคุ้งไปแล้ว
as always.
อันนี้แหละมันเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นชัดๆเลยว่า ไอ้ร่างกายนี่มันยังไม่เน่าไม่เปื่อยไม่ส่งกลิ่นเหม็น ก็เพราะยังมีจิตอาศัยอยู่เท่านั้นเอง จิตครองเมื่อจิตครองอยู่นี่บุญกุศลยังมีอยู่ บุญกุศลยังรักษาร่างกายอันนี้อยู่หมายความว่าอย่างนั้น ถ้าหากว่าจิตไม่มี อยู่ ในร่างกายอันนี้แล้วแสดงว่าบุญหมดแล้ว เมื่อบุญหมดแล้วร่างกายนี้ไม่มีสิ่งรักษา มันก็มีแต่เน่าเปื่อยผุพังไป อ่ามันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ถ้าบุญยังมีอยู่จิตใจยังอาศัยร่างกายอันนี้อยู่ ไอ้ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมมันก็ยังปองดองกันสามัคคีกันอยู่ มันยังทำหน้าที่ สามัคคีกันทำให้เกิดพลัง กำลังกายแข็งแรงเดินเหินไปมาได้ อยู่กินหลับนอนได้ทำการงานอะไรได้ นี่เพราะอาศัย บุญกุศลที่ทำมาแต่ก่อนมันยังหล่อเลี้ยงอยู่ มันยังรักษา ร่างกายอันนี้ให้ให้จิตได้อาศัยอยู่ แต่คนส่วนมาก ไม่รู้ จิตมาอาศัยร่างกายนี้ก็สักว่าแต่อาศัยอยู่ ไม่คิดสร้างบุญบารมี หนีจากทุกข์ในสงสารเลย อยู่เฉยๆอยู่ สมมติว่าตนได้เกิดมาเป็นคนแล้วก็ เป็นคนอยู่งั้นนะล่ำไป ไม่รู้จักว่าเราเกิดมาเป็นคนนี่ควรทำอะไรหนอจึงถูกต้องจึงดี จึงเป็นประโยชน์แก่ตนและผู้อื่นไม่คิด บางคนนะ เป็นอย่างนั้น ถ้าไม่คิดจะนั้นมันก็อยู่เรื่อยไปสนุกสนานเรื่อยไป หาอยู่หากินหาความสุขสนุกสนาน ชั่วคราว ไปเท่านั้นเอง ถ้าผู้ใดมานึกถึง ตัวเองอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นเนาะ อ้าวร่างกายนี่มันไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเนี่ย ดวงจิตที่มาอาศัยอยู่ ก็เพราะว่าสร้างบุญบารมียังไม่เต็ม ยังเข้าสู่นิพพานไม่ได้ ต้องมาอาศัยขันธ์ห้านี่สร้างบุญบารมีไปก่อน ไม่ใช่ว่าเรามาเกิด เล่น ตายเล่นเฉยๆ เกิดมาแล้วหาแต่ความสนุกชั่วคราว ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ นี่เรียกว่าเกิดเล่น ถ้าเกิดมาแล้วนึกถึงตัวได้อย่างว่านี่ ก็ทนุถนอมร่างกายอันนี้ไว้แล้วก็ทำความดี เข้าไปสร้างบุญสร้างบารมีเข้าไป ผู้มี อินทรีย์แก่กล้า ก็ได้ออก บวช สละบ้านเรือนแก่สถานเข้าวัดวาอาราม บวชจำศีลภาวนาไป ผู้หญิงสมัยนี้จะบวชเป็น พระก็ไม่ได้ จะเป็นภิกษุณีก็ไม่ได้ เพราะว่ามันหมดยุคหมดสมัยไปแล้ว ไม่มีผู้สืบต่อเหมือนอย่างภิกษุสงฆ์ ภิกษุสงฆ์เนี่ยมันมีผู้สืบต่อ สืบต่อกันมาตั้งแต่ครั้ง พระองค์ปรินิพพานแล้วใหม่ๆมานู่น พระ สงฆ์สาวกเจ้าท่านก็ประพฤติพรหมจรรย์ เป็นแบบอย่างของคุณบุตร ผู้มีศรัทธาออกบวชท่านก็ฝึกปรือกันมา ให้ปฏิบัติตรงตามธรรมตามวินัยมาเรื่อยๆมา สืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ดูเหมือนว่า ยังเหลืออยู่ประเทศไทยเท่านี้แหละที่ ประพฤติตรงต่อธรรมต่อวินัยพอสมควร นอกนั้นแล้วเท่าที่เที่ยวไปดูแล้ว ไม่ ไม่สมบูรณ์แบบละ การบวช เรียกว่าบวชไปตาม ความคิดความเห็นของผู้เป็นมุขประมุขประธาน อยู่ในที่นั้นๆในประเทศนั้นๆผู้เป็นประมุขประธานเห็นอย่างไรก็บัญญัติขึ้นไป ซึ่งไม่เหมือนอย่างในประเทศไทยเรา ประเทศไทยนี่ ใครจะบัญญัติขึ้นเกินกว่าคำสอนของพระเจ้าไม่ได้ที่ประชุมไม่ยอมไม่รับรอง ต้องปฏิบัติไปตามพุทธบัญญัติ ต้องปฏิบัติไปตามพระธรรมที่พระองค์แสดงไว้ ใครจะไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เว้นเสียแต่ผู้ที่ มีนิสัย เคยล่วงอาบัติ มาแล้ว บางสิกขาบทบางอย่าง เมื่ออุปัชฌาย์อาจารย์ตั้งแต่ต้นตระกูลนู้น ล่วงมาแล้วลูกศิษย์ลูกหาก็ล่วงต่อๆกันมา จนถึงปัจจุบันนี้แหละ ไม่ สะทกสะท้านกลัวบาปกรรมคำชมชั่วมันจะตามสนอง ให้เป็นทุกข์ มีอยู่ อย่างนี้สำหรับ บางหมู่บางคณะ เพื่อก็สำรวมในพระวินัยเต็มที่ ปฏิบัติให้ตรงตามธรรมตามวินัย แม้อาบัติเล็กๆน้อยๆก็สำรวม ไม่ ไม่ประมาทไม่ล่วงเกิน เป็นอย่างนั้น ไอ้เช่นนี้นั้นดูมันจะมีอยู่ในประเทศไทยของเราแห่งเดียวเท่านี้แหละ ที่ตั้งใจปฏิบัติตามธรรมวินัย แม้เล็กๆน้อยๆก็ไม่ล่วงเกิน แต่ก็มีอยู่เป็นจำนวนน้อย เพราะฉะนั้นพวกเราได้ มาอยู่ในเสนาสนะป่า เช่นนี้ แล้วก็มีพระภิกษุเป็นผู้นำทางปฏิบัติ ไม่ล่วงสิกขาบทวินัยน้อยใหญ่ สำรวมตนอยู่ด้วยดี นั่น พวกเราเป็นชีเป็นเขาก็ รีบเร่งทำความดีเข้าไป ถ้าหากว่า มีพระสงฆ์คงข้าเจ้าองค์ใด ลืมตัวเผลอตัวไป แสดงกิริยามารยาทไม่ดีต่อ ผู้เป็นชีเป็นขาวอย่างนี้นะ ก็ให้ตักเตือนกัน อืมแม่ชีแม่ขาวก็เตือนพระได้เหมือนกัน อ้าวอย่างนี้ผิดระเบียบแล้วนะคุณว่างั้น อย่าทำดีกว่าอย่าพูดดีกว่าว่างั้น เราเป็นสมณะต้องตั้งอยู่ในความสงบ เราก็เตือนกันด้วยดี อย่างนั้น อย่า ไป อนุโลมปฏิโลมในทางไม่ดีต่อกัน เพราะกิเลสนี่ถ้าหากว่าเราโน้มใจไปแล้วมันไปจริงๆเลย ถ้าเราทำใจเข้มแข็ง ไม่ไปตามมันแล้วนี่มันก็ไปไม่ได้มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น ต้องทำใจเข้มแข็งว่าเรื่องนี้ไม่ดีควรละ ไม่ควรอ่อนโยนตามมัน ตั้งสติสำรวมใจให้มั่นคงแล้ว กิเลสเหล่านั้นมันก็ ระงับไปเองมัน เป็นอย่างนั้นให้พากันเข้าใจ มีแต่ลงมือทำนั่นแหละ เพราะว่าอุบายธรรมะ อันใดก็แนะนำหมดไปแล้ว ตอนนี้ไปก็มีแต่ตั้งใจทำกัน ถึงแม้ไม่ได้อยู่ด้วย ก็ฝากคำสั่งสอนไว้แล้วนับไม่ถ้วน ถ้าว่าผู้หวังดีต่อตัวเอง หวังแสวงหาทางพ้นทุกข์จริง ปฏิบัติตามที่คำสั่งสอนนี่แนะนำนี่แล้วว่าเหลือกินนะ ต้องต้องเป็นผู้สงบระงับแน่นอนนะ ถ้าประมาทไม่ปฏิบัติตามแล้วก็ใครก็ช่วยไม่ได้อืม แม้จะอยู่กับครูบาอาจารย์ใกล้ชิดอย่างไรก็ ครูบาอาจารย์ก็ช่วยไม่ได้ถ้าเราไม่ปฏิบัติตาม มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ แม้จะอยู่ไกลอุปัชฌาย์อาจารย์ยังไง ถ้าเราไม่ประมาทเราปฏิบัติตามฝึกตนอยู่ห้ามตนให้ได้ อยู่อย่างนี้แล้วก็มันก็เจริญได้ในพรหมจรรย์นี้ ขอให้ได้ทำใจลงไปให้สงบลงไปให้มันได้ นี่เป็นบทบาทเบื้องต้นจริงๆการนำใจสงบนี่นะ อย่างไรก็อย่าไปยอมใจปล่อยใจฟุ้งซ่านรำคาญ ทำให้ใจสงบให้ได้มากๆยิ่งดี เมื่อใจสงบมากๆแล้วมันก็มีกำลัง กำลัง แห่งการพิจารณา การเจริญวิปัสสนา แยกแยะธาตุสี่ขันธ์ห้าร่างกายสังขารต่างๆให้เห็นตามสภาพความเป็นจริง มันก็รู้ได้เห็นได้เมื่อใจตั้งมั่นเข้มแข็งด้วยดีแล้ว ที่มันรู้ไม่ได้เพราะ ใจไม่ตั้งมั่นไม่เข้มแข็ง กิเลสมันมาปั่นเอาท่านี้ก็หวั่นไหวไปตามมัน นั่นแหละมันจึงรู้ไม่ได้มันจึงเป็นไปไม่ได้การปฏิบัตินะ ขอให้พากันเข้าใจ ต่อนนี้ไปแล้วก็ทำความสงบ ต่อไปจนกว่าจะสมควรแก่เวลา